อย่าไปคิดว่าคุณเป็นคนล้มเหลว อย่าไปคิดว่าคุณเป็นคนมีปัญหา อย่าไปคิดว่าคุณเป็นคนไม่แอวอ่าว อย่าเป็นคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าคุณคิดแบบนั้นคุณกำลังบอกกับตัวเองว่าฉันเป็นคนคนนั้น สิ่งใดก็แล้วแต่นะครับที่คุณให้ความหมายให้ค่ากับมัน มันก็จะเกิดตามนั้นเลย ไม่มีสิ่งใดที่มีความหมายนอกจากสิ่งที่คุณไปให้ความหมายมัน เพราะฉะนั้นคุณบอกว่าฉันเป็นคนล้มละลาย คุณต้องเป็นไงครับ เป็นคนล้มละลาย คุณไม่มีเงินฉันเป็นคนจน คุณเป็นใครครับ คุณเป็นคนจน ฉันพูดไม่เก่งเลย คุณเป็นใครครับ คุณเป็นคนที่ไม่เก่ง คุณได้ตามนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความปรารถนาที่ดีจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณเป็นคนสั่ง ในเมื่อคุณยอมให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกอ่อนแอกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณ คุณกำลังให้ความหมายครับว่าคุณยิ่งอยากเป็นสิ่งนั้น คุณสังเกตไหมครับ ทุกครั้งที่คุณบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นหนี้ มันจะยิ่งมีเหตุการณ์ประดังประเดให้คุณจ่ายเงินออกไป เพราะฉะนั้นจงให้ความหมายในเชิงบวก คุณเป็นใครล่ะ อย่างเช่น ฉันเป็นคนที่พูดเก่ง ฉันเป็นคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันเป็นคนที่เป็นที่รักของคนทุกคน ฉันเป็นคนที่เจ๋งมากๆ ฉันเป็นสตาร์ ฉันเป็นซูเปอร์สตาร์ ฉันเป็นคนที่แบบโหโดดเด่นมากเลยในวงการของออนไลน์ ฉันเป็นคนที่ตั้งใจ ฉันเป็นคนที่ลงมือทำ ฉันเป็นคนที่รับผิดชอบ แล้วคุณล่ะครับ เป็นใคร ลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาครับว่าคุณเป็นใคร โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ